มีไอเดียก็สวัสดีครูเทพค่ะอาเล็กก็ส่งหัวใจนะคะ สีแดงมาให้3ดวง แล้วก็ให้จับไม้จับมือกันค่ะ โอเคค่ะ thank you อเล็ก thank you so much นะคะ ก็โอเคเนาะจับไม้จับมือกันนะคะ thank you นะคะอเล็ก so much ค่ะ น้องเมย์ก็สวัสดีค่ะทุกคนรอบห้องนะคะ ส่งหัวใจสีชมพูค่ะ น้องมิ้นก็สวัสดีน้องเมย์นะคะ คุณพัดก็ส่งหัวใจพลังบวกค่ะอเล็กพันตาก็ thank you ครับ thank you so much too อเล็กพันตานะคะ ขอบคุณค่ะนะคะปูชิโน่กับอเล็ก hello นะคะมินไอเดียก็สวัสดีค่ะพี่ธนงค่ะ อมยิ้มมานะคะมินไอเดียสวัสดีปูชิโน่นะคะ อมยิ้มให้ด้วยนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของมินไอเดียชาแนลนะคะ ถ้าไม่มีอมยิ้มแสดงว่าไม่ใช่มินนะคะ ไม่ใช่มินไอเดียนะคะอเล็กกับ FC hello นะคะก็หมายถึงคุณปูชิโน่นะคะ FC ปูชิโน่ชาแนลนะคะ ก็ทักมานะคะอเล็กนะ คุณธนงก็สวัสดีค่ะ น้องมิ้นครับ คุณธนงก็สวัสดีครับ มิ้นครับ ปูชิโน่ก็สวัสดีน้องมิ้นค่ะนะคะอเล็กก็ อ๋อ แม่แปลไม่ได้นะคะอิตูนา คอมเมนต์นะ เอโตนาคอมเมนต์ อ๋อเขา ถ้าจะ เดาไม่ผิดน่าจะเขียนว่าเขาคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ ภาษาไทยนะ เหมือนกับว่าเครื่องเขาไม่มีภาษาไทยอะไรประมาณนั้นแหละ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะ thank you so much นะคะอเล็ก พันตานะคะ thank you ค่ะ คุณพัชรพันธ์ส่งหัวใจพลังบวกมานะคะ ส่ง Wi-Fi มา2ดวงขอบคุณค่ะ ผมไปค้นมาแล้ว Hola เป็นคำทักทายภาษาสเปน อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณค่ะ คุณธนงนะคะ Hola นะคะ ภาษาสเปนนะ นึกว่าเป็นของเยอรมันนะคะ ไม่ใช่นะคะ คุณพัชรพันธ์ก็ส่ง Wi-Fi 2ดวงค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ว้าว วันนี้ดีใจอย่างแรงเลย ใครจะเป็นคนที่30เนาะ ว้าว สุดยอดเลยค่ะ วันนี้แหม่มขึ้นเลทมีคนเข้ามาชมแหม่ม30คน 30คน ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกท่านมากมายเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เหลืออีก5นาทีนะคะ เหลืออีก5นาทีแหม่มก็จะลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ มินไอเดียกับอเล็ก hello how are you นะคะ คุณมินไอเดียก็ทักทายอเล็กนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอ้ โอ้โอ้โอ้แสงอาทิตย์สวยนะคะ แสงอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ นี่เริ่มสวยแล้วนะนี่นะคะ มินไอเดียก็ ส่งหัวใจตาโตมานะคะ นี่ค่ะ แสงอาทิตย์ก่อนจะตกดินนะคะ นี่นะ สวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณมิ้นค่ะ <laughs> โอ้ยคุณธนงบอกว่าเดี๋ยวกดอีกคนละทีครับ โอ้ยก็ไม่ต้องกดหรอกจ้า ปล่อยมันไว้อย่างนั้นเลยนะ คุณธนง ขอบคุณมากๆค่ะ นี่ค่ะพระอาทิตย์เนาะ อันนี้มองจากกล้องมันจะออกสีนวลๆนะ แต่ที่แหม่มดูอยู่นู้นสีสวยมากเลยนะคะ เป็นสีเหลืองแบบเหมือนกับแสงทองสว่างจ้าเลยนะ อันนี้ในกล้องยังดูไม่ชัดเจนนะ ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณพัดกับ How old are you อเล็กนะคะแม่ ถามด้วยนะ ถามด้วยนะ คุณพัด ไม่เก่งนะ คุณพัดเก่งนะคะ เดี๋ยว <laughs> คุณพัชรพันธ์ก็ส่งหัวใจพลังบวกมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ก็นี่ก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ ดูวิวพระอาทิตย์ก่อนจะตกดินนะ ตอนนี้นะ แต่ตอนในกล้องแหม่มไม่รู้มันสวยหรือเปล่าอะแต่ที่แหม่มดูอยู่สวยมากนะคะ ท้องฟ้าวันนี้นะ เห็นนะคะ เป็นริ้วๆนะคะ ท้องฟ้าวันนี้นะ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ไม่มีเมฆนะคะ เมฆก็เป็นเมฆขาวๆนะคะ ไม่ใช่เมฆดำนะ เมฆ